ในการทำงานเกี่ยวกับงานวิดีโอนั้นนะครับ สิ่งที่สำคัญและก็จำเป็นอย่างยิ่งก็คือเสียง ซึ่งในบางครั้งนั้นนะครับ ภาพยนตร์ฉากธรรมดาธรรมดาแต่ว่าเสียงทำให้เกิดความเร้าใจและก็ตื่นเต้น ก็จะทำให้ภาพยนตร์นั้นดูสนุกและก็ตื่นเต้นไปด้วยนะครับ ดังนั้นเองผมจึงจะมาพูดถึงวิธีการทำงานเกี่ยวกับเสียงภายในโปรแกรม Adobe Premiere Pro หลังจากที่เราได้เรียนรู้เรื่องของการนำเสียงเข้ามาใช้ตัดต่อภายในไทม์ไลน์แล้วนะครับ นอกจากนั้นเรายังสามารถที่จะทำการใส่ effect เข้ากับเสียง เพื่อที่จะให้ลักษณะของเสียงของเรานั้นเป็นเสียงที่ดูน่าสนใจ เป็นเสียงที่แปลกใหม่นะครับ แล้วก็เป็นเสียงที่เราสามารถจะสร้างสรรค์ได้อย่างมากมาย ในตัวอย่างนี้นะครับผมได้มีคลิปเสียงคลิปเสียงหนึ่งนะครับอยู่ที่ในส่วนของหน้าต่างโปรเจกต์ ในส่วนของคลิปเสียงนี้นะครับเป็นเสียงแบบโมโนให้เสียงแค่ช่องสัญญาณเพียงแค่ช่องเดียวนะครับ ในตัวอย่างนี้ผมได้อัดเสียงมาก่อนหน้านี้ แล้วก็นำมาใส่ effect ภายในหน้าต่างของไทม์ไลน์นะครับ โดยการใส่ effect แต่ละ effect ให้แตกต่างกันนะครับ ก็จะเห็นว่าคลิปใดที่มี effect ใส่ก็จะมีเส้นสีม่วงนะครับ ปรากฏอยู่ที่บริเวณด้านล่างของคลิปนั้นๆ เอาละครับตัวนี้ผมจะมาทดลองให้ดูว่าเสียงที่ผมอัดมานั้นเป็นอย่างไร และหลังจากที่ผมใส่ effect เข้าไปนั้นเป็นอย่างไรนะครับ ในตัวอย่างนี้ผมจะเปิดเสียงให้ฟังโดยการคลิกเพื่อเปิดในส่วนของหน้าต่าง Source Monitor ตรงนี้นะครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การทำงานเกี่ยวกับเสียงภายในโปรแกรม Adobe Premiere Pro นะครับ คุณจะสามารถสร้างสรรค์เสียงแปลกๆ ได้อย่างมากมาย ภายใน effect ที่มีมาพร้อมกับ Adobe Premiere Pro นะครับ วันนี้คุณจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเสียงต่างๆ เหล่านี้ และสามารถที่จะประยุกต์ใช้เข้ากับงานวิดีโอของคุณได้
นี่คือเสียงที่ผมอัดมาก่อนหน้านี้นะครับ ไม่ใช่เสียงที่ผมพูดสดๆเมื่อสักครู่ และคราวนี้นะครับมาฟังเสียงที่ผมอัดมาเสร็จแล้วผมใส่ effect เข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือในส่วนของ effect เสียงที่ใส่เข้าไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าที่หน้าต่างไทม์ไลน์ที่มีการใส่ effect เข้ากับเสียงนั้น จะมีลักษณะของเสียงเป็นอย่างไร
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การทำงานเกี่ยวกับเสียงภายในโปรแกรม Adobe Premiere Pro นะครับ คุณจะสามารถสร้างสรรค์เสียงแปลกๆ ได้อย่างมากมาย ภายใน effect ที่มีมาพร้อมกับ Adobe Premiere Pro นะครับ วันนี้คุณจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเสียงต่างๆ
คุณจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเสียง
เหล่านี้และสามารถที่จะประยุกต์ใช้เข้ากับงานวิดีโอของคุณได้
สามารถที่จะประยุกต์ใช้เข้ากับงานวิดีโอของคุณได้
นี่ก็คือลักษณะของเสียงนะครับ ซึ่งมีหลากหลายรูปแบบที่เราสามารถที่จะใส่เข้าไปภายในชิ้นงานของเราได้นะครับ ซึ่งในโปรแกรม Adobe Premiere Pro นั้นนะครับ สามารถที่จะใส่ effect ต่างๆ เหล่านี้ได้อย่างง่ายๆ รวมถึงมี effect สำเร็จรูปที่เราสามารถจะเลือกใช้ได้เลยทันที แต่ว่าในหัวข้อก่อนๆนะครับ เราได้เรียนรู้เรื่องของคลิปเสียงนะครับว่ามีทั้งในส่วนของโมโน สเตอริโอ 5.1 Channel นะครับ ซึ่งตรงนี้ควรจะเป็นส่วนที่เราจะต้องคำนึงถึงว่าคลิปเสียงของเรานั้นเป็นรูปแบบไหนนะครับ เพราะว่าในส่วนของโปรแกรม Adobe Premiere Pro นั้นนะครับ ก็จะมีในส่วนของ Effect ซึ่งเป็น effect ที่แยกออกจากกันอย่างชัดเจนเกี่ยวกับคลิปเสียงแต่ละประเภทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโมโน สเตอริโอ หรือว่าจะเป็นระบบเสียงแบบ 5.1 Channel ซึ่งตรงนี้นะครับเราจะต้องคำนึงถึง และเราจึงจะสามารถใส่ effect ที่สอดคล้องกับคลิปเสียงของเราได้ ในตัวอย่างนี้ผมใช้ effect ของ mono นะครับ เพราะว่าเสียงของผมนั้นให้สัญญาณเสียงเพียงแค่ช่องสัญญาณเดียวเท่านั้น ก็สามารถใช้ effect ของ mono ได้ สามารถจะลองคลิกดูนะครับว่า effect mono นั้นมี effect ใดบ้างนะครับ ก็จะเห็นว่ามี effect เยอะแยะเลยนะครับที่เราสามารถจะใช้ได้ และในส่วนของ effect ภายในโฟลเดอร์สเตอริโอก็เช่นเดียวกัน ก็มีเช่นเดียวกัน ซึ่งลักษณะของการใช้งานนั้นจะเหมือนกันนะครับ บางอย่างจะให้คุณภาพที่เหมือนกัน ให้เสียงที่เหมือนกัน แต่ว่าการปรับแต่งนั้นอาจจะไม่เหมือนกัน เพราะว่าในส่วนของสเตอริโอนี้มีการให้สัญญาณเสียงทั้งลำโพงซ้ายแล้วก็ลำโพงขวาด้วยนะครับ ในส่วนของ 5.1 Channel ก็เหมือนกันนะครับ ก็จะมี effect ที่แตกต่างออกไป หรือบางอย่างก็จะเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็สามารถเลือกได้ เอาละครับ ซึ่งเบื้องต้นของการใส่ effect ให้กับเสียง เราสามารถจะใส่ effect ได้ เหมือนกับการใส่ effect ให้กับวิดีโอนะครับ เพียงแค่ลากในส่วนของคลิปเสียง แล้วก็นำมาวางไว้ภายในส่วนของ Audio Track นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเปิดในส่วนของโฟลเดอร์ Effect แล้วก็สามารถที่จะทำการเลือกนะครับ effect ที่เราต้องการ อย่างเช่น ในตัวอย่างนี้ผมเลือกที่ Reverb แล้วก็ลากมาปล่อยไว้ที่ในส่วนของคลิปเสียงของเราได้เลยทันที เพียงเท่านี้นะครับ เราก็สามารถจะใส่คลิปเสียงได้แล้ว เมื่อเราไปที่ในส่วนของหน้าต่าง Effect Controls ก็จะมี Effect Reverb ปรากฏขึ้นมา ซึ่งในส่วนนี้นะครับ เราสามารถจะเปิดขึ้นมาเพื่อที่จะทำการปรับแต่งได้ ทั้งในส่วนของ Custom Setup นะครับ ก็จะมีรูปแบบที่เราสามารถปรับแต่งได้อย่างมากมายนะครับ มีปุ่มที่เราสามารถจะหมุนปรับตั้งค่า ซึ่งในส่วนของการปรับตั้งค่าตรงนี้นะครับ สิ่งที่เราจำเป็นจะต้องมีก็คือความรู้ในเรื่องของการปรับแต่งเกี่ยวกับเสียงนั่นเอง หรือถ้าหากว่าเราเองนั้นไม่มีความรู้เกี่ยวกับการปรับแต่งเกี่ยวกับเสียงนะครับ effect บาง effect นั้นมีเสียงสำเร็จรูปให้กับเรา เพียงแค่เราสังเกตจากมุมตรงนี้นะครับ จะเห็นว่ามีส่วนของ preset โดยจะสังเกตว่ามีลูกศรเล็กๆนะครับปรากฏอยู่ ถ้ามีลูกศรเล็กๆตรงนี้นะครับ เราสามารถจะคลิกเพื่อที่จะเลือกรูปแบบของ preset สำเร็จรูปที่โปรแกรมกำหนดมาให้ ในตัวอย่างนี้นะครับ เราก็สามารถจะเลือกรูปแบบของ effect ที่เราต้องการได้ โดยการคลิกลงไปนะครับ แล้วก็สามารถจะลอง play ดูก็ได้นะครับ
ท่านเข้าสู่การทำงานเกี่ยวกับเสียงภายในโปรแกรม Adobe Premiere Pro นะครับ
นี่ก็คือลักษณะของเสียงที่ใส่ reverb เข้าไปนะครับ นอกจากนั้นเองเรายังสามารถที่จะใส่ effect อื่นลงไปด้วยนะครับ ยกตัวอย่าง ผมจะเลื่อนเมาส์ขึ้นไปแล้วก็เลือกที่ Chorus ตรงนี้นะครับ ใส่ effect Chorus ขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็ปรับแต่ง effect Chorus นิดหน่อยให้เป็น out of space นะครับ แล้วก็ลอง play ดูอีกครั้งหนึ่ง
คุณจะสามารถสร้างสรรค์เสียงแปลกๆได้อย่างมากมายภายใน effect ที่มีมาพร้อมกับ Adobe
นี่คือรูปแบบของเสียงนะครับที่เราสามารถที่จะใส่ effect ลงไปได้นะครับแล้วก็เสียงนั้นก็จะเป็นเสียงที่ แปลกแล้วก็แตกต่างออกไปก็จะใช้สำหรับภาพยนตร์บางฉากหรือว่าวิดีโอบางฉากที่เราต้องการนะครับ ซึ่งในส่วนของการใช้งาน effect เสียงตรงนี้นะครับเราก็ได้รู้กันไปแล้วถึงการใช้งานในส่วนของ effect เสียงนะครับซึ่งการปรับแต่งแล้วก็ การประยุกต์ใช้นะครับก็ต้องอาศัยความรู้ในเรื่องของการปรับแต่งเสียงนิดนึงนะครับจึงจะสามารถทำให้เราสามารถจะปรับแต่งเสียงได้อย่างดีแล้วก็คุณภาพนั้นออกมาดีด้วยนะครับ นี่ก็คือตัวอย่างของการใส่ effect เสียงเข้าไปแล้วก็วิธีการในการเลือก preset ต่างๆนะครับเพื่อให้ เสียงของเรานั้นเป็นรูปแบบที่เราต้องการได้ก็ลองนำไปใช้ดูนะครับสำหรับการใส่ effect เสียง